สุขสันต์วันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ผมสนอง วรรณษา ขอให้คุณแม่ทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่ามีโรคอย่ามีภัย ปลอดภัยจากโรคร้ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้คุณแม่ทุกคน มีตั้งแต่ความสุขในทุกๆวัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกกับหลานตลอดไป คุณแม่ทุกคนและก็คุณพ่อทุกคนล่ะครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญ จากใจของสนอง วรรณษาเลยครับเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษากะ เมื่อกี้โทรหาแม่แล้วล่ะนะครับผม โทรบอกกับแม่แล้ว ลูกสาวเอาเค้กไปให้ย่า เออ ลูกสาวผมมันเฮ็ดเค้กเป็นได้เฮ็ดเค้ก เฮ็ดเค้กขายนะครับผม ส่งเค้กส่งหยังขาย ก็เลยเฮ็ดเค้กไปให้ย่าเนื่องในวันแม่นะครับผม ก็ได้คุยกับแม่ผมโดนเติบละ ได้เว้ากันข้าวก็โดนเติบนู่นละ ที่จริงก็ได้พูดกันประจำได้เว้ากันเรื่อยๆ แม่ผมปีนี้ก็อายุแปดสิบสามแล้ว แม่บุญเลี้ยงวรรณษานะครับ ถ้าจำบ่ผิดปีนี้แม่ผมกะแปดสิบสามปีแล้วก็ตามสภาพของผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ อืม ก็เลยอยากเว้าเรื่องเก่าๆที่เคยอยู่กับแม่มาก่อน คิดพ้อตั้งแต่เจ้าของเป็นเด็กน้อย <coughs> คิดพ้อเจ้าของเป็นเด็กน้อย คือจังเด็กน้อยขาดความอบอุ่น <laughs> คือจังคนขาดความอบอุ่นนี่ล่ะสนองก็ได้ เพราะว่ามีน้องนี่ มีน้อง มีน้องก็คือจังเหมือนว่าแม่นี่ จะฮักแต่น้องสินะ เฮามันเป็นเด็กน้อย คือเฮาแบบจังไดล่ะ คือเด็กน้อยหลายๆคนล่ะ คือ คือยังย้านน้องมาอะไร แย่งความอบอุ่นจากเฮาไปจังซี่นะนะครับ เป็นความคิดของเด็กน้อย เหมือนคนขาดความอบอุ่นเพราะว่าพ่อกับแม่บ่ค่อยได้อยู่ พ่อกับแม่ไปตัดอ้อยรับจ้างนะครับ พ่อแม่แล้วกับพี่สาว พี่ชาย พี่ชายก็น่าจะไปนะ ไปตัดอ้อยอยู่ศรีธาตุนะครับ เอื้อยนี่ไป เอื้อยนี่ไป แต่บ่รู้ว่าเอื้อยคนไหนบ้างไป ผมก็จำบ่ได้มันนานแล้วนะครับ ที่แน่ๆคือผมนี่ เข้าใจเลยว่าพ่อแม่เอื้อยอ้ายของผมนี่ลำบากมากครับพี่น้อง ลำบากผม ผมบ่ลืมเลยว่า ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยมานี่ พ่อแม่ผมเอื้อยอ้ายเอื้อยผมนี่บ่ได้สบายเลย ลำบากมาตลอด เพิ่นบ่มีโอกาสได้มานอกมานาคือผมเลย แต่เพิ่นก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนใหญ่มาเบิดทุกคนทั้งแปดคนพ่อแม่ผมนะ พ่อแม่ผมไปตัดอ้อยรับจ้าง ผมก็อยู่กับเอื้อยอยู่กับพี่เขยอยู่บ้าน แทบจะบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เลย นะ เกี่ยวข้าว ข้าวขึ้นเล้าแล้ว ข้าวขึ้นเล้าแล้วพ่อกับแม่ก็พากันไปตัดอ้อยสีธาตุ ผมก็บ่ได้อยู่กับแม่ผมเลยบ่ได้อยู่กับพ่อผมเลย จนว่าจะลงนา ของอีกปีหลัง พ่อกับแม่ถึงกลับมา ผมก็ยังจำได้อยู่ว่า ผมเคยแล่นกอดแม่ผมนะ แม่ผมมาแต่ไปตัดอ้อยผมดีใจหลาย แล่นไปกอดแม่ มาแต่ไปเลี้ยงควายแล้วแล่นกอดแม่เลย แต่ว่าแม่ก็คือว่าล่ะแม่ก็มีน้องอยู่มีน้องชายคนหนึ่ง ก็น้อยๆอยู่ล่ะ บักเกี่ยวบัก อันบักเสนอวรรณษา <laughs> น้องชายผมบักเสนอวรรณษานี่ล่ะยังน้อยอยู่ แล่นกอดแม่แม่ก็คาน้องอยู่ก็เหมือนกับว่าแม่ก็บ่ค่อยสนใจเฮาก็คิดฮอดแม่เนาะความคิดเฮาเฮาคิดฮอดแม่ ก็เป็นความคิดของเด็กน้อยนะครับพี่น้องเนาะอืม พ่อแม่เพิ่นก็เลี้ยงมาพาใหญ่เพิ่นก็ลำบากคัก หาเลี้ยงเฮาพ่อก็เลื่อยไม้เลื่อยไม้รับจ้างซื้อข้าวลิตรมาสู่ลูกกิน พ่อแม่ผมลำบากคัก ก็คิดเสียดายอยู่ว่าพ่อ บ่มีโอกาสได้เห็น เลยว่า ทุกมื้อนี้ ผมมีอิหยังบ้างผมมีอะไรบ้างนะครับผมบ่ได้บอกว่าผมมีเงินหลายมีร่ำรวยหยังบ่แม่นนะ แต่ผมก็บ่เคยลืมคำที่พ่อผมเคยเว้าตอนที่ผมบ่ทันได้ไปนอกไปนาผมลำบากมากผมเหมือนคนตาบอด บ่รู้ว่าสิไปหาเงินรายใด พ่อกับแม่ก็เป็นห่วงผมมาก เพราะผมแต่งงานตอนที่ผมอายุยังน้อย ผมแต่งงานตอนที่ ผมบ่มีหยังเลย เอื้อยอ้ายผมก็บ่มีหยังเลย ลำบากมากพี่น้องแต่งงานตอนที่บ่มีเงินนี่ลำบากอีหลี เฮาบ่รู้เลยว่าเฮาจะหาเงินรายใดมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเฮา พ่อแม่ก็เป็นห่วงผม พ่อผมเว้าเลย ผมไปหาเกี่ยวหญ้าพี่น้อง ไปเกี่ยวหญ้า มาไผ่ขายครับ ตอนนั้นลูกสามคน ลูกยังน้อยกินนมอุ้ยกินนมเปลืองมาก คิดให้ผมนึกถึงว่าพ่อกับแม่ผมนี่เลี้ยงลูกมาลำบากมาก ตอนเจ้าของมีลูกถึงรู้ว่าลำบากคักพี่น้อง พ่อผมนี่บอกเลย พ่อผมถามผมเลยผมอุ้มลูกผมนี่ ลูกผมสองคนคู่แฝดนี่อุ้มสองข้างไปหาพ่อหาแม่ พ่อผมนั่งไผ่หญ้าอยู่ครับพี่น้อง ผมอุ้มลูกไปหาพ่อผมไปมันก็ไปเรียนไปหยอกกับปูไปหัวโขกปูอยู่ลูกชายผมมันมึนเนาะ พ่อผมนี่เหลียวเบิ่งหลานแล้วเล่ากะ เหมือนกับเราจะสลดอยู่นะ เราเว้าเลยพ่อผมสิบ่เคยเว้าแบบนี้พ่อผมเว้าเลย มึงสิมาไผ่หญ้านี่บ่เลี้ยงลูกมึง มึงสิไผ่หญ้านี่บ่มาขายเลี้ยงลูกมึง มึงสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมึงกุ้มบ่ มึงมึงสิหาเงินไสเลี้ยงลูกกับเมียมึง มึงสิมาหากินแค่นี้บ่พ่อผมเว้าเลย ผมไปไผ่หญ้าผมไปเกี่ยวหญ้ามาไผ่ขายไผ่ละสิบบาทสมัยนั้น ยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังครับพี่น้อง ผมบ่เคยลืมคำเว้าของพ่อผมเลย พ่อผมมีโอกาสได้มาแบบนี้แต่พ่อผมกะบ่ยั่งแล้ว เสียไปตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ พ่อผมเลยบ่มีโอกาสได้เห็นว่าตอนนี้ จากที่ผม ติดลบเริ่มต้นจากชีวิตติดลบ ทุกมื้อนี้ อันนี้ผมบ่ได้มาอวดผู้ใดผมบ่เคยอวดอ้างหยังผู้ใด ผมกะพ่อที่สิมี ให้ลูกผม ผมก็มีที่มีทางซื้อที่ซื้อทางไว้ให้ลูกผมแล้ว ผมซื้อนา ผมกับเมียเก็บหอมรอมริบ ใส่เงินอย่างมีคุณค่าผมกับเมียใส่เงินอย่างเห็นคุณค่าของเงิน เก็บหอมรอมริบ ซื้อนาไว้ เดี๋ยวนี้ คนสิเช่านาผม จากที่ผมตะกี้อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่พาผมกับเอื้อยกับอ้ายกับพี่เขย ไปเช่านาคนเฮ็ดเพราะลูกหลายคน ลูกหลายคนมีนาท่งเดียว เฮ็ดนาบ่กุ้มกันกิน พ่อแม่ก็เป็นหนี้ธกสหลายเฮ็ดนาได้หลายๆก็ขายใช้หนี้ธกส พ่อแม่พาไปเช่านาเพิ่นเฮ็ด แต่ปัจจุบันนี้ ผมก็มีนาให้คนได้เช่า ผมก็มีที่ไว้ให้ลูกผม ผมก็ถือว่า ถ้าพ่อผมยังอยู่พ่อผมก็คงจะภูมิใจ ในตัวของผม เพราะพ่อเคยเว้าแล้วว่า ถ้ามึงสิหากินส่ำนี้มึงเลี้ยงลูกบ่กุ้มดอก นะครับ แต่ว่าแม่นี่ แม่นี่บ่เคยเว้า แม่นี่บ่เคยเว้า แม่เว้าหยังบ่ได้ล่ะมีแต่ให้กำลังใจผมมาตลอดแต่พ่อผมนี่นานๆได้เว้าคำหนึ่งเว้าแบบชนิดที่ว่า ให้แทงใจเฮาเลย เฮ็ดให้ผมนี่มีมานะมาทุกวันนี้ เพราะพ่อกับแม่ผม เป็นคน ผลักดันทางจิตใจของผม แล้วก็มีเอื้อยมีอ้ายที่คอยพยุงคอยสนับสนุนผมมาตลอดพ่อตาแม่ยายที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดผมถึงมีทุกวันนี้ ผมถึงมีกำลังใจได้มาได้ทุกวันนี้ครับพี่น้อง ผมสิบอกพี่น้องเลยว่า เกิดได้ไงมาผมเป็นเด็กน้อยมาผมนี่ลำบากมาก ลำบากชนิดที่ว่า เป็นเด็กน้อยไปโรงเรียน พ่อแม่บ่เคยซื้อเสื้อ ซื้อกางเกงซื้อรองเท้าให้ผมไปโรงเรียนเลย แม่ผมจนมาก บ่กล้าขอเงินแม่ไปโรงเรียนบ่กล้าขอ ซื้อสมุดดินสอก็บ่กล้าขอแม่ แม่ผมก็ยังเว้าสู่ลูกผมฟังเลยว่า พ่อสูน่ะ บ่เคยขอเงินย่าจักเทื่อไปโรงเรียนจักได้สมุดใสเขียนจักได้ดินสอใสเขียน บางคนสิว่าผมเว้าโพด ผมบ่ได้เว้าโพดผมเว้าความจริง ผมไปเอาสมุดอ้ายผม ที่เพิ่นเขียนมันมันบ่หมดน่ะเอามา ลบออกแล้วก็เขียน นานๆแม่จะซื้อให้ครั้งหนึ่งนานๆแม่จะซื้อสอให้ซื้อสมุดให้ เสื้อผ้านี่ บอกเลยบ่เคยซื้อ ผมเอาเสื้อ อ้ายเอากางเกงอ้าย ใส่ไปโรงเรียน จนว่าจบป หก ผมเคยได้ครั้งหนึ่งเสื้อที่ครูแจก ได้เที่ยเดียวเท่านั้นในชีวิต เป็นนักเรียนหกปี จนมากผมก็สงสารพ่อกับแม่ผมผมบ่กล้าขอพ่อขอแม่แล้วแต่เพิ่นสิให้ ผมเคย ได้เงินมากที่สุดสิบบาท ตอนอยู่ป ห้า ไปเที่ยว เท่านั้นล่ะ ครูพาไปเที่ยว ปีนั้นโรงเรียนผมสอบได้ที่หนึ่งอยู่ป ห้า สอบได้ที่หนึ่งครูเลยพาไปเที่ยว สนามบินเอ้ยไปเที่ยวสวนสัตว์เอ้ยแม่ให้เงินสิบบาทนั่นคือหลายสุดในชีวิตผมเป็นเด็กน้อยนักเรียนที่แม่ผมเคยให้ ทุกมื้อนี้ผมบ่เคยน้อยใจแม่ผมบ่เคยเสียใจพ่อกับแม่ผมเลยที่เพิ่นบ่มีเงินให้ผม ผมรู้แล้วว่าการที่จะหาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่มันลำบากส่ำใด คนทุกมื้อนี้ เด็กน้อยทุกมื้อนี้ผมบ่รู้ดอกว่า จะเคยลำบากเหมือนรุ่นพวกผมหรือเปล่า ผมรอบอกเลยว่าคนรุ่นผมนี่ ยุคเก้าสิบยุคเก้าศูนย์นี่ คนรุ่นนี้เป็นคนที่รุ่นทำงาน จะลำบากมาก ตัวผมเองยอมรับว่าผมลำบากมาก ทุกมื้อนี้มีโอกาสผมก็เลยต้องเก็บต้องทำงาน ทำงานเก็บเงิน เพื่อที่ จะลบคำดูถูกของคนที่เคยดูถูกผมมา ผมไม่เคยสนใจผมเก็บคำที่พ่อที่แม่ผมให้กำลังใจผมมามาเปลี่ยนแรงบันดาลใจให้ผมได้สู้มาทุกมื้อนี้ ผมไปประเทศใดผมก็เก็บเอา ผมไปประเทศใดผมก็พยายามเก็บหอมรอมริบ กินอย่างมีคุณค่าใส่สิ่งที่มีประโยชน์เท่านั้น นะครับ มื้อนี้มื้อนี้อาจที่สิเว้ามากไปหน่อยนะครับแต่ว่า เว้าออกจากใจเลยว่า สนอง วรรณษา ได้มาทุกมื้อนี้ มีมาทุกมื้อนี้ ก็เพราะว่าพ่อว่าแม่ ว่าเอื้อยว่าอ้าย ว่าคนในครอบครัวลูกเมีย พ่อตาแม่ยายลุงป้าน้าอาให้กำลังใจผมตลอดมา ให้ความสนับสนุนผมตลอดมาผมบ่เคยลืมผู้ใดเลย มื้อนี้เป็นวันแม่ ผมก็โทรหาแม่คุยกับแม่แล้วก็คุยกัน ลูกกับแม่ คุยกันตลอดเพราะว่าเหลือแค่แม่แค่นั้น นะ ผู้ใดอยู่ไสก็อย่าลืมโทรหาพ่อหาแม่ คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็ให้คิดฮอดทุกมื้อนั่นล่ะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณยังมีพ่อมีแม่ อยู่นำ พ่อแม่เว้าพ่อแม่จ่ม กับเพิ่นอยากให้เฮาได้ดีเพิ่นถึงเว้าเพิ่นถึงจ่ม ให้คิดข้อนี้ ถ้าหมู่เจ้ามีลูกหมู่เจ้าจะรู้เอง นะครับ มื้อนี้ผมคงฝากแค่นี้ อวยพรให้คุณแม่ทุกคน ที่มาฟังสนองวรรณษา อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกกับเต้าตลอดไป ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ปลอดภัยกันทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิด อย่ามากำมากายนะครับเด้อมื้อนี้สนองวรรณษาคงฝากไว้แค่นี้ ฝากไว้เล็กๆน้อยๆบางคนก็อาจจะว่าเว้าเว้าหลายใหญ่ห่างก็ต้องขออภัยหลายๆนะครับเด้อผมก็เว้าจากใจผมสนองวรรณษาเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับ สุขสันต์วันแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ